สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนพี่น้อง ออกจากสวรรณเขตมานะคะพี่น้องค่ะตอนนี้กำลังจะไปเที่ยวเมืองวิละเพราะว่า อยู่กับบลาแหละของเศร้านี่อ้ายไปหลับมาสิพาไปเมืองวิละว่า ไปกับทีมงานในบ้านนะบอกเคยไปกับเพิ่นบอกไปเพิ่นก็บ่ยอมเพิ่นไป คุมเอาก็เลยได้ไปปกติกับเวลามีงานมีหยังก็ไปนำกันนะนะพี่น้อง เพิ่นสิพาไปเมืองวิละไปเมืองวิละก็ไปบุญ ไอ้บุญเดือนสามบุญผู้ไทยนะพี่น้องอันนี้ก็เลยมาแวะ เมืองพีนก่อนเมืองพีนนี่กับบุญผู้ไทยคือกันเพราะแถวนี้มีแต่คนผู้ไทยแต่บ่แน่ใจแบบเป็นบ้านเบาเป้บ่ เบาเป้ก็อยู่เมืองพีนเลยพี่น้อง เมื่อจากกสิติดภูเขาเนี่ยจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ มาแวะกินข้าวอยู่เฮือนเสี่ยวของไอ้ น้องในนามเป็นน้องเนาะลูกน้องพอ ก็สิมีภูเขาบรรยากาศดีพี่น้อง ยังไม่ได้ฮอดเมืองวิลาเด้อจ้าขอแต่เมืองพีน บรรยากาศ สะออดบ้านเขาติดภูเขาอากาศดีดีพี่น้องมีแต่ภูเขารอบๆบ้านแห่งเมืองวิลาแห่งมีแต่ภูเขาแหละ จ้ะ กะไกลพอสมควร ออกจากสวรรณเขตตั้งแต่อดีตสิบโมงบ่ เก้าโมงตอนนี้กะ เที่ยงสองชั่วโมงพี่น้อง ออกแต่ผู้สิบโมง สองชั่วโมงหากมาฮอดเมืองพีนน่าจะเป็นบ้านของบ่าวเป้เด้อเมืองพีน เดี๋ยวสิลองถามเพิ่นกัน ถ้ามาฮอดก็สิมานั่งถ่ากินดิคะบ่ไปเฮ็ดกินติคะ เรามาฮอดแล้วจ้า ฮอดแล้วยังก็ เมืองพีนบ่ เมืองพีน
บ้านโนนยางเมืองพีนบ้านโนนยาง
เออบ้านโนนยาง บ้านเอบ้านบ่เป้จะบ่จะถามบ่เป้กันนะ ไปหาเบิ่งก่อนของกินมีหยังคะ สบายดีเจ้าเลย
มาในภาษาน้องคำพูดไหนมันนึงเขาคำไหน
<laughs> ดองบ่ อยากคะ มีหยังกินนะเจ้า ยังนี่
เคยกินอยู่บ่ลาบ
หลับ หลับ
ลาบ
บ่ดิบตัวะ
เออดิบตัวกินอยู่เฮ้ยตัวกินอยู่เฮ้ย
ดิบบ่ กินกินเบิดแหละสำลาบดิบ
แต่ก็แน่อื่นตัวยังกิน
ของ อันนั้นแนวอื่นดิบยังกิน
เออแม่นแม่นโอ้ยแม่น
ล่างก็ไม่ได้ล่างกินสดโลด
เองล่างได้
บ่ล่างอยู่บ่
จัดดูจัดใส่กระโตกใหญ่เบิดบ่ จักคน เฮ้ยจักคนเฮ้ยใส่กระตุกใหญ่เบิดบ่
อันนี้ต้มบ่
เฮ้ยเท่า ยายเออ
ว่าคือมืดแต่ต้ม
ตัวนี้ต้มตัวนี้ต้ม ไปนับดู ยายอ่ะ ยายเอาก็ได้เนาะกระโตกเนี่ยมันยากเนาะ เออเออเออได้
แนวกินมันเนาะโอ้ยผักกระเดาขมอยู่ผักกระเดาเนี่ยครับ
โอ้
ผักกระเดาบ้านเขาคือบ่ขมใช่
ถ่ายบ่ได้เพิ่นบ่ได้อันนั้นลงใกล้ได้ เอาเมืองนอกทับเลยได้นี่ เอออยู่ใส่ก็ฮอดมาเลย ทั่วประเทศ
โอ้เป็นแต่แซ่บแท้
ห้อยของคนเห็ดแซ่ ทั่วประเทศลาวแล้ว
เนี่ย
ตัวมาเลยเนาะ พี่แล้ว
มามามากินข้าวจ้า อีหยังนี่คือต้ม
มันแล่นรถเดี๋ยวกลัวเฮาอีก
ต้มปอดเป็นแต่แซ่บแท้
มันแล่นลอยฟ้าลอยฟ้าตลอดเนาะเฮายังมาเบาเครื่อง
ซีมเนาะเฮ้ยซีมเนาะ
ซิมก่อนเด้อซิมก่อนเด้อ
เออซีมซีมซีม
วันนี้แหละประมาณน่ะ
เออสิซิมเบิ่ง
โอ้ยต้มเพียตัวนี้แซ่บด้วย
เออ เอาเข้าให้มาเลย
อันนั้นยากไม่ได้กินมีข้าวเข่า
แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องจ้า
แซ่บ
นี่คือลาบนะคะ กินอิ่มก็จะเดินทางต่อค่ะกิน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 
มาลาบ่ชื่อเด้อ สองปีแล้วมันมันตะกี้ตู้เลยตุ้มเลย นี่ พุทธบ่ในทานเนี่ย ทานเนี่ย
เรื่องแรกนะมาเนี่ยก็ได้ฮอดพี่เฉยฮอดยอดยอดไม่หลังมาเนี่ย
แน่เอาเราจะเราจะพูด
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันช่วงพักเที่ยง
แต่บ้านมันคูณตามมังกี้งูสามตัว มังกี้แสบ
มันเงี้ยวแซ่บกว่างัว ตำงิ้ว
ตัว เนี่ยก็
ตำงิ้วแซ่บกว่างัว
บ้านบ้านนี่
เออตำงิ้วแซ่บกว่างัว พอมาก็อยากกินเลยตำงิ้วไม่ได้กินโดนแล้วนะ
มันฮอดลูกพี่แล้ว
เฮ้ย ซิมก่อนเด้อ
ซีมไปเลยเฮ้ย
เอาแซ่บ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 
เดี๋ยว
เด้พาขึ้นมือข้างหน้า
แซ่บค่ะติบข้าวใหญ่ค่ะ
ที่ตัวเองนะ
บอสล้างมือแล้วแหละ
ตัวคำโก้ก่อน คำโก้ว่า
โอ้ย ไป
อยู่คำโก้อยู่มึงใส่เบอร์ทองอยู่บนโคนเขามาคำโก้
ไป
คำโก้
บ้านทางโก้บ่
คำตี คำโก้คำตีคำโก้
เออบ่โก้
อยู่บน
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันแซ่บๆนัวๆนะคะ
มือเดียวมาซักมือ
มันคือมาเมืองพีนบ่ได้อยู่พี่บ่
สองคำสองคำ
ลืมขาตั้งกล้องพี่น้องขาตั้งกล้องก็อยู่อีกรถหนึ่ง
สองคำสองคำ
แม่เหรอ
สามคำ
เอาไหมก่อนที่เขาเลย
ว้าติบข้าว
แกตัวไม่ได้เพชรลานตัวเองน้องคำโก้อ่ะ
ฮะ น้องเลย
น้อง
ใช่เลย
นี่นี่นี่
น้องอะไรน้องน้องน้องมาโก้
นี่
โอ้ยบอกมาแล้ว
เห็นเลยเห็นเลยเห็นเลย
ใช่แหละ
มันอยู่ไหน
นั่ง
กันบ่
โอเคลงมือลงมือ
อันนี้กิโล
ลงมือนะ
ลงมือลงมือมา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 กินข้าวพี่น้องกินข้าว
ไปอัน
แซ่บๆค่ะ กินข้าวแซ่บๆนะคะ
อืม
แซ่บแซ่บ
สินโง่ขบุนทำงานนะขบุนนาย
บ้านนี้มันเป็น เออนี่เป็นไป
โดยโดยมาเด้อ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวกันเด้อ
เออ พูดมันคาเว่มาคนน่ะมาเท่าอุ้มน่ะ
อืม
อะไรเป็นเรื่องคำโก้นี่นี่เป็นคำโก้นี่
ผักกระเดาบขมแต่ว่า
อืม
นี่ลูกไอ้อามด้วยครับครับคำโก้
ไอ้มันห้องเมื่อกี้คือนั่นฮอดเนี่ย
เออจะมาเข้าห้องแล้วมาเขา
นี่แล้ว
เป็นเป็นลูกลุงลุงอ้ายกับพ่อ
บ่
คำโก้
ฮะ
คำโก้มันตัวอะไรเนี่ย
กำลังกินข้าวอยู่จ้ะ
เฮ้ยน้อง
กินอะไร
พี่น้อง
น่ะ
บีบที่เขียวเลย
เออ
ไม่เดิม
นี่มันคือตัดไปเลย
พาราเอาอะไรลงไปพาราแกจะตู้แม่กินข้าวหุ้น
มันช็อตมันเลยทำมันเงินบ่
เออ
พาลานนั่น
มันจำผิดทางเลยคนมากันแบบนี้
บ่
เบิ่งเด้อจะปาโลเลยเด้อ
ไม่เขาเต้ตะมวกบ่
โอ้ย
เสสมวกแน่เลย
บ่งาม หาฮอดเสดมั่วก็จัก
อ่ะผมเป็นน้ำนะคะ เหล่าขาว
เราเรา อะไรทำเงินมาเลย
สปายนั่น
เหล่าขาวบ้านโนนยางอ๋อเหล่าต้มเองบ่
สปายบ้านโนนยาง
ต้มในบริษัทนี่
อ๋อ
นี่นี่
เดี๋ยวแพ็คเป็นแพ็คเอง
เหล้าขาวได้เป็นแพ็คเหล้าขาว
สิไปหลงกินว่าน้ำเปล่าแล้วตายแหละ
เออขับรถว่า
มันหาฮอดเสดมั่วก็จัก
จุกนะคะ
พี่น้องรู้จักว่าชื่ออะไรอะไรเนี่ย
นี่นะพี่น้องประเพณีบ้านเฮาไปไปพุ่นกินปลาพี่กินซีนมาบ้านเพิ่นเพิ่นก็มีกับข้าวต้อนรับเนาะ
เออเขาจะเอา เจ้าค่ะ
เป็นบุญเดือนสามนั่นเองพี่น้องบุญ
เอาลายค่ะกินเหล้าค่ะ
ผู้ไทย เป็นบุญเดือนสาม
เออ
อ่า
งามแล้ว
ได้เจ้า
บอกความเก่า
ได้เจ้าไหน นี่นี่
เสียเพิ่นบ่ได้พอกันดด
นี่นี่ นี่ก็จะผ่านถ่าย
เฮ้ยไม่เอา
แม่กุ้งเลย
เออ
แม่กุ้งเลยแม่กุ้งมากิน
โทษนะ
ผมเพิ่งกินแม่กุ้ง
เออแม่นั่นคือว่าแม่
ถ่ายถ่ายถ่าย
อันนี้อันนี้
น้องสาวเต็ม
นี่มาดิ
นั่นเขาจะนี่
เออ
เราเนี่ยเขาอยู่ดีไม่แห้ง
นั่น แม่มา
เอ
เออ
อ
อยู่ดีนี่
มาหอดจอดเออ
บ่ได้มาจื้อได้มาเลยไอ้น้องไงไอ้น้องเลย
เออ
ลิ้นนะเจ้ายินนะเจ้ายินให้ผู้เสือลายแดงนี่หลายๆเพิ่นมากเรื่อง
เนี่ย
เจแลดซ้ายแลดขวา
อันก็น้องกูเต็ม
บ่ไป
แม่เสียมาได้เลย
ไปก็ไม่ได้เห็นหน้ารู้จักแล้ว
เออบ่ค่อยนะ
แม่เสียมาได้เลย
ไม่ได้เข้าทำการไงแต่แค่นอก
โม่เพิ่นบ่ได้พ้อกันเป็นสิบปีพี่น้องเอ้ยบ่ได้พ้อกันหลายปีแล้วล่ะเพิ่นว่า
ชื่อไม่ได้จะโอ้ยมาไม่ใช่พันเล่า
หาก็สิมาหากัน
เสียผ่านเขานี่
หาเรียก
ว่า ไม่แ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 ม่เพื่อนน้องซาร่าตัวน่ะ
แม่บักจ้อย
จ้อย
ขายแล้ว
ครับปลูกมัน
เข้ามาแล้วหมูขายปลูกมัน
อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านเพิ่นจ้ะพี่น้องจ้ะ ตอนนั้นก็จะเป็นภูเขานะคะนางเลยมักบรรยากาศภูเขาอากาศเย็นเย็น เออบ้านเขาเจ้าเขารอบบ้าน นี่มีแต่ภูเขา แต่เป็นภูเขาบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง จ้ะ ถนนใหญ่ อันนี้เป็นเมืองพีนมันนนยางเมืองพีนแขวงสวรรณเขตคือกันนั่นแหละพี่น้อง แต่จังหน่อยก็สิไปเมืองวิละบุรี ไปเฮือไปงานบุญเดือนสามคือกันแหละเพิ่นพาไปเลยไปเพิ่นอยากให้พาไปเบิ่งธรรมศาสตร์บ้านเพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าธรรมศาสตร์เมืองวิละนี่งาม เมืองวิละสิอยู่ใจกลางของภูเขา ภูเขาสิได้รอบล้อมกับเมืองวิละเนาะพี่น้องบรรยากาศ สวยงามนะคะพี่น้องค่ะ มา อามาลาก็อยู่ผู้เดียวไปเฮียนขับรถผู้เดียวยังไม่ได้ไปดอกก็ไปเบิ่งเอกสารข้อมูลเพราะว่าพวกอ้ายเป็นหลับก็เลยได้มา นางก็ไปอยู่เฮือนพี่น้องเพิ่น นี่แหละจ้ะพี่น้องบรรยากาศบ้านเพิ่นก็ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง เอาทั้งพี่กลับไปพุ่นกินปลามาพี่กินซีนมาก็มาแวะกินข้าว บุญเดือนสามนี่มันสิมีทั่วถึงนะพี่น้องเออสิมีทั่วถึงเบิดบุญเดือนสามสำหรับพวกคนผู้ไทยเนาะเป็นบุญไอ้เขาเอิ้นว่าบุญ แล้วก็เปิดประตูเล่าข่าวว่าบุญนั่นนี่บ่แต่บ้านพอลล่าบ่มีหรอกจ้ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยฝากบรรยากาศไว้สำนีเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวเมืองวีละต่อนะคะพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะพี่น้อง